สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆอยากฟังคลิปเต็มของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวบอกวิธีให้นะครับ แต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่าคลิปนี้นะครับคืออะไรนะครับ คลิปนี้ของผมนะฮะมาอธิบายนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการ hair cut หนี้นะครับ ว่าก่อนที่เราจะ hair cut หนี้เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ hair cut หนี้คืออะไร hair cut หนี้คือขอชำระหนี้แบบลดต้นลดดอกนะครับจะลดกันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่กำลังความสามารถในการเจรจานะครับ แล้วก็ ในคลิปนี้นะคะจะอธิบายว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ช่วงระหว่างที่จะรอจังหวะ hair cut จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และถ้าเกิดรอจังหวะ hair cut แล้วมัน hair cut ไม่ได้ตามที่เราต้องการเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คลิปนี้จะอธิบายนะครับ แล้วก็ถ้าอยากฟังคลิปนี้เต็มๆนะครับเอ่อ เป็นสมาชิกช่องพิเศษสำหรับช่อง YouTube ของผมนะฮะเป็นสมาชิกพิเศษในช่อง YouTube ของผมนะครับ กดสมัครนะครับ ข้างปุ่มติดตามนะครับ หรือว่าดูลิงก์ใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะฝากลิงก์ไว้นะฮะ ลองกดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สมาชิกพิเศษนะฮะ ก็จะได้รับฟังคลิปพิเศษที่ผมลงเอาไว้นะครับ เป็นคลิปที่เฉพาะเจาะลึกนะครับ แล้วก็ คือมีอะไรที่มากกว่าในช่องธรรมดาที่ไม่ได้เสียสตางค์นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังช่องธรรมดานะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็ยังมีเนื้อหาอัดแน่นนะเพียงแต่ว่ามันไม่ลงลึกเท่านั้นเองนะครับ นะแล้วก็ในช่องพิเศษของผมเนี่ยมันก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฟังไปก็เหมือนคอร์สออนไลน์ในส่วนของเรื่องการเงินการเงินส่วนบุคคลการเงินสินเชื่อธุรกิจมีหมดนะครับ ผมจะลงไว้ในนั้นหมดเลยนะครับ สนใจกดสมัครสมาชิกนะครับ เดือนละสามร้อยบาทนะครับ ก็เข้าไปฟังแล้วไม่ถูกใจก็ยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าถูกใจก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆอัปเดตให้ ต่อเนื่องนะครับ โอเค ลองไปฟังคลิปตัวอย่างนะครับ ในการ ที่มาที่ไปของการ hair cut หนี้ดูนะครับ เชิญเลยครับ นะวันนี้ก็มาพูด กันต่อนะครับ เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้ว นะครับ มาถึงขั้นตอนที่บอกว่า เป็นขั้นตอนที่สองทางเลือกนะว่าคุณเนี่ยคิดว่าจ่ายไม่ไหวแล้วแหละ แต่ว่าคุณอยากจะจบแบบไหนนะครับ อยากจะ จบแบบไม่มีประวัติในเครดิตบูโรคือยังพยายามจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ ค่อยๆลดหนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ สามปี สี่ปี ห้าปี จนกว่าจะหมดหนี้ ถ้าไม่หมดลมหายใจซะก่อนนะ ก็ผ่อนกันไป ซึ่งในกรณีแบบนั้นเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เทคนิคในการค่อยๆนะ ค่อยๆบริหารหนี้ออกไปตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะ เราจะพูดถึงเรื่องการ hair cut hair cut หนี้ จะทำอย่างไรนะครับ การ hair cut การ hair cut ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงกันในแง่ถึงกรณีที่จ่ายชำระหนี้เพียงก้อนเดียวนะครับ แต่ผมเนี่ยนะครับมักจะแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนว่า ต้นทำมาได้ทำมาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ไปไล่เรียงเหตุการณ์ความ เข้าใจแล้วก็เรื่องราวที่มันควรจะเป็นเนี่ยนะครับว่า คุณจะต้องเจออะไรกันบ้างก่อนที่จะไปถึงขั้นตอน hair cut ตรงนั้น นะครับเอาเป็นว่าผมบิวให้ฟังก่อนแล้วกันเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจนะบางคนอาจจะเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะไม่อยาก hair cut นะเอาไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเริ่มไปเลยเริ่มผจญภัยกันก่อนนะผมบอกว่านะครับเมื่อคุณถึงจุดที่ต้องตัดสินใจนะเมื่อคุณถึงถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่านะครับ คุณจะไปกันยังไงต่อนะครับ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะลากปัญหานี้เนี่ย มานานเกินไปแล้วนะ คุณลากปัญหานี้มานานเกินไปแล้ว ไม่กล้าบอกใครญาติพี่น้องก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่ไม่กล้าบอกคนใกล้ตัวไม่กล้าบอกลูกเมียก็ไม่กล้าบอก นะฮะ คือ ทุกวันทุกเดือนอยู่ด้วยความเจ็บปวด หาเงินไปจ่ายหนี้เพื่อให้ไม่เป็นหนี้เสียเพื่อให้มันไม่มันไม่มาทวงหนี้ที่บ้านมันไม่มาทวงหนี้ที่ทำงานหรือมันมีจดหมายทวงหนี้มาทำทุกอย่างให้ ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาบอกว่าคุณลากปัญหานี้มานานเกินไปแล้วนะครับมีสองทางเลือกนะครับหนึ่งนะครับทางเลือกที่หนึ่งคือทนผ่อนต่อไป นะทนผ่อนต่อไปแต่ว่า วิธีการที่หนึ่งเนี่ยคุณจะทนผ่อนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ว่าถ้าทนผ่อนต่อไปเนี่ยจะทนผ่อนให้มัน มัน มันรอดอย่างไรนะจะทนผ่อนให้มันรอดอย่างไรเดี๋ยวมาสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไปวิธีที่สองเลยดีกว่าหยุดจ่าย นะหยุดจ่ายไปเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ผมบอกว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่สองนะฮะคือ หยุดจ่ายนะวิธีการหยุดจ่ายคืออะไรต้องทำยังไง ก็คือหยุดไงไม่ต้องจ่ายอะไรเลย หยุดเฉยๆนะครับทีนี้วิธีการหยุดจ่ายแล้วจะจะยังไงต่อคือวิธีการหยุดจ่ายเนี่ยคนที่จะเลือกแนวทางหยุดจ่ายเนี่ยคุณก็จะไปได้อีกสองแนวทางย่อยนะ นะ นะหนึ่ง ทุกคนที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะไปหมดเนี่ยผมให้คุณนึกงี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก เปรียบเสมือนคุณขับรถ ไปในถนนต่างจังหวัดที่มันมืดมาก มันไม่มีไฟส่องสว่างข้างทางไม่มีเสาไม่มีไฟจากเสาไฟฟ้า ไม่มีไฟส่องสว่างจากบ้านคน ไฟที่ส่องสว่างมาจากรถของคุณแค่นั้น รถคุณเนี่ยคุณเปิดไฟใหญ่ข้างหน้ารถคุณเนี่ยมันส่องสว่างได้ไปแค่ประมาณสิบเมตรข้างหน้า คุณจะคุณจะมองเห็นแค่สิบเมตรข้างหน้า มันจะเป็นทางรถเลี้ยวเคี้ยวคดยังไงก็ตาม คุณจะมองเห็นแค่ไฟส่องสว่างข้างหน้าประมาณสิบเมตรคุณขับแค่ให้คุณไม่ตกถนน แค่ในระยะสิบเมตรเนี่ยคุณลองนึกภาพนะสมมติคุณต้องขับถนนถนนจากจากที่คุณกำลังขับอยู่ไปถึงจุดหมายเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตร คุณจะมานั่งคิดว่าโหในสิบกิโลเมตรกูต้องเจอทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลงเนินมีหลุมมีบ่อตรงไหนบ้างวะเนี่ยกูเครียดไปหมดแล้ว ไม่ต้องไปคิดขนาดนั้นนะครับคิดขนาดนั้นคุณจะเครียด คุณคิดแค่ว่าข้างหน้าที่กูมองเห็นไฟเนี่ยกูขับไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าให้ตกหลุมตกบ่ออย่าให้ตกถนน ถ้าคุณมองแค่สิบ สิบเมตรข้างหน้าตกไปเรื่อยๆมันก็ถึงเองอ่ะสิบกิโลมันก็ถึงเองอ่ะถึงโดยรอดปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาข้างหน้าให้คุณให้รอด ไปเรื่อยๆ ปัญหาหน้ามาเอาเฮ้ยสิบเมตรข้างหน้ามีหลุม หลบซ้ายเว้ยอ่าคุณรอดมาแล้ว ข้างหน้ามีหลุมหลบขวาเว้ยคุณรอดแล้วเนี่ยคุณเอาแค่ตรงนี้เอาแค่ข้างหน้าเฉพาะหน้าตรงนี้อย่าไปคิดไกลคิดไกลแล้วก็ เลอะเทอะนะครับไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอนาคตให้มากมายนะ คนเราเป็นหนี้เป็นสินเยอะผมอยากจะพูดตรงๆเลย หยาบๆเลยนะและก่อนหน้านี้ทำไมมึงมึงไม่คิด <laughs> ก่อนที่มึงจะเป็นหนี้เป็นสินเยอะขนาดนี้ทำไมมึงไม่คิด มึงมาคิดอะไรตอนนี้มึงทำจะมึงจะมาทำเป็นรอบคอบอะไรตอนนี้ ก่อนหน้านี้ทำไมไม่รอบคอบ นะอย่าว่ากันนะฮะเพื่อนๆที่ฟังอยู่ผมก็พูดจริงๆทำไมก่อนหน้านี้ไม่รอบคอบมารอบคอบอะไรกันตอนนี้ นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมจะลงลึกในเรื่องวิธีการเจรจาหนี้ hair cut นะ ก็คลิปนี้ตามนี้ก่อนนะคลิปหน้ารับรองสัญญาเลยนะครับลงลึกวิธีการเทคนิคในการเจรจา hair cut หนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ